โอเคนะครับ PB Card Games นะครับ แข่งออนไลน์นะครับ รอบแรกคู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคู่ที่5แล้วนะครับ ระหว่างน้องเฉินฝั่งซ้ายแล้วก็น้องบอสฝั่งขวาเดี๋ยวที่น้องเฉินเริ่มก่อนนะครับ
โอเคครับถ้าทันจวด จ่ายสี่เน็กซัสครับ เบิร์เซตและผ่านเลย
อืม โอเคครับ ตาร์ทครับคอ ตัวรอ จ่าย5ครับฟินิกแคนนอนเมื่อลงบึ้มเน็กซัสทิ้งครับ
โว้
แล้วก็ผ่าน turn เลย
ขอ
เดี๋ยวน้องเฉิน แข่งจบเนี่ยน้องเฉินส่ง list ให้พี่ด้วยนะพอดีน้องเฉินยังไม่ได้ส่งมาเลยเนาะ
อ๋อขอโทษทีครับผมลืมเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าแข่งจบแล้วจะส่งมาก็ได้ครับว่าคนกันเองไม่เป็นไรแต่ว่าแค่เพิ่งมาเริ่มทำนะครับโอเลบอกให้ทำก็ทำ
การเชิญข้อส่วนครับ
ครับ
ผ่านทันเลย
โอเค สตาร์ทครับ คอ รอแล้วก็ refresh ครับ ศูนย์ที่ BP เท่าไหร่นะครับ
หมื่นครับหมื่น
10,000อือฮึ แป๊บหนึ่งนะ จ่าย2ครับ แคนนอนพูมา โอเคแล้วก็จ่าย2ครับ เอเวอร์รอตัว2ถ้าจ่ายด้วยโซคอเปิด2เป็นเจ้าสมิงขึ้นมือ ไม่เป็นเนาะโอเค ลงหลบคู่เลย
เมื่อกี้ใบครับ
5ใบครับ
คีทันเดอร์ครับทิ้งมือห้าเหลือสอง
อือฮึ โอเคที่มือ5.2เนาะ โอเคขอบคุณครับ
ว้าว
อันนี้เบรฟเลยนะครับ
ครับผม
BP เท่าไหร่นะครับคนหนุ่มคนนั้น
หมื่นหมื่นหนึ่งครับหมื่น
10,000โอเค แคนนอนพูมาตีครับสกิลมาตีจนอย่างเงี้ย
รับไลท์เลยครับ
ไปเลยไหมโอเคผ่าน turn ครับ
จั่ว ขอ มือมีสามใช่ไหมครับ
เมื่อมี3ครับ
มือมีสาม มือมีสาม ทำไงดีวะ
ได้ Phoenix Cannon มานะครับเกมเร็วอยู่นะ ขู่2 gem ตั้งแต่ turn แรกๆเลย
อ่า โดนตัดอย่างนี้ก็จบเลย งั้นเอา จ่ายสี่ครับฟอร์เทสลากคองโกลงมาบนสนาม
อือฮึ
อืม
อืม
เบอร์เซ็ตแล้วผ่านเลยครับ
โอเคสตาร์ทครับ คอ ตรอ แล้วก็ refresh โอเคเบิร์ดเซ็ตครับ ลืมลุกอันนี้ คองโกบีพีเท่าไหร่นะครับ
14,000ครับ
14,000โอ้เยอะเนี่ย จ่ายหนึ่งครับแคนนอนพูมา โยนคอไป โอเคผ่าน turn ครับ
ค่าทางจั่วครับ คอ จ่ายสามครับเกนจิตัดเบิร์ด
อือฮึ
โอเค พีวีเท่าไหร่ครับตัวแต่ละตัว
อันนี้เก้าไออันนี้ นี่8,000ส่วนอันนี้5,000ครับ
อ๋อโอเคครับ
อือฮึ
ตีครับตัดเบิร์ดเอาตัวที่ BP 9,000ไปใต้เด็กหน่อยครับ
โอเคครับ โอเคไม่แฟดครับ
ไม่ขัดครับ
โอเครับด้วยหนึ่งเกมใช่ไหมฮะ
1 7 1 7
โอเครับได้เลย
อ่า
โอเคต่อครับ
อืม ผ่านทางเลยครับ
โอเคสตาร์ทครับ call draw แล้วก็ refresh มีขาวหนึ่งแดงหนึ่งนะครับจ่ายสองแล้วเขาโต๊ะ
ครับ
โอเคแล้วก็เบรกไปก่อนเลย อันนี้ ไม่10มงกุฎกับจักรพรรดิเทพทุกตัวไม่กลับขึ้นมือแล้วก็เข้าใต้ deck นะครับ
โอเคครับ
โอ้ มีโนกันมาแล้ว
ลงแคนนอนพูมาฟรีครับ โอเคตั้งคอไว้ แล้วก็ผ่าน turn ครับ
ชาร์จคอดอก
อือฮึ
เดี๋ยวพี่ถามอย่างหนึ่งไอตัวตัด burst เมื่อกี้มันเอาไว้ขึ้นมือไหมอ่ะมันเอาไว้ใต้เหรอ
ก็คองโกมันแจกเทคใต้ขึ้นมือไปใต้เด็ก
พอ อ๋อของโกมันจะทำให้กลับไปไว้ใต้แทนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคต่อเลยจ้ะ
อ่า จ่ายสองประเทศมันขาวอเล็กซัสไปใต้กอง
คอ
อือฮึ อืม
อืม
เน็กซัสติดเผาเปล่าเน็กซัสติดเผาสิบมงกุฎเปล่าไม่กลับเข้าใต้นะ
เอ้ย
นี่เดี๋ยวจะไม่มีเผาเลย
หยอกหยอก หยอกหยอกหยอก
อ่า
อืม
โอ้
จ่ายสองครับเบอร์ได้เหรอ
สาม สามเกมแล้ว
ไม่เหรอ
อืม
นี่ก่อน โอเคตีครับเอาตัวที่มีโซคอไปใต้ไปครับ
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวขอ
ไม่มีโซคอนะตัวนั้นมีโซคอหรือเปล่า
ไอตัวนี้มีโซคอครับ
เอาตัวที่ไม่มีโซคอไปใต้ดิครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอแฟลชนะครับ
ครับผม
มือเป็นสุดท้ายแล้วเล็กทีบครับจ่าย3เพราะมีเป็นขาวจบการต่อสู้จบแรกสเต็ปครับ
โอเคครับแปดครับ
อีเอ็มโอเคแฟลชครับมา
จ่ายสองครับ ไบบัสเตอร์พาตัวนั้นไปใต้กองครับ
อือฮึ อืมโอเค เออโดนตัด
โอ้โห เล่น
หมดมือแล้วนะมือหมดแล้ว
กัน
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมคิดก่อนว่าโอเคใบนี้แหละ กี่เจมนะครับของโก
เจมเดียวเจมเดียวครับเจม
เจมเดียวโอเครับเรือไรครับ
โอเคผ่านเลยครับ
เอสตาร์ทครับบาย ขอเอ๊ะ คลิกแทนเดอร์นี่ก็พาลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ของโกบีพีเท่าไหร่ครับ
14,000ครับตอนนี้ชิลสปีดอัลติเมทครับชิลสปีดอัลติเมทครับ
อืม โอเค14,000ไอตัวตัดเบิร์ดบีพีเท่าไหร่ครับ
7,000ครับ
7,000มาไหนๆก็ไม่มีอะไรจะลงแล้วนะจ่ายสี่ครับ ฟินิกแคนนอนตัดเบิร์ดกับเน็กซัสครับ
โอ้ โห
แป๊บหนึ่งลืมดีเฟสครับแป๊บ5 เมตร
เมื่อสปีดทำลายครับเชิญที
ฮะมาครับมา
ยกสามยกสองใบ
โอเคครับ BP เท่าไหร่กันบ้างครับ
ยกนี้ดีกว่าแล้วยกข้างหลังได้นะ
ของโกพากลับได้ลิกแทนไหมครับหรือว่า
ไม่ขึ้นมือ
อ๋อโอเค
อันนี้มันช่วง
แต่ตัว BP เท่าไหร่กันบ้างครับ
อันนี้5,000 6,000แล้วก็5,000ครับ
5,000 6,000 5,000
แล้วก็ของกรม14,000
จ่าย5ครับบึ้มไอ เรฟครับ
โอเค
โอเคผ่านเทิร์นครับ
โอเคครับเทิร์นจบ ขอครับมือมีหนึ่งใบเนาะ
หนึ่งใบครับหนึ่งใบตัวคลิกเลือตัดหมดแล้ว
กรีนทันเดอร์นะครับมือ
ใช่
โอเค ตีครับพาเบฟไปใต้กองนะครับ
อือฮึ โอเคครับไม่แฟดครับ
ไม่ใส่ครับ
โอเค ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าไม่มีการกัน
ตี
โอเคแล้วก็จีจีได้เลย <laughs> ไม่มีการกัน
สวัสดีครับ
โอเค
โอเคครับ คลิกแคนเดอร์นี่ก็ ลืมไป